เอาครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับผมชื่ออะไรครับเดี๋ยวมาทำไข่เด้งดึงครับ
ครับผม
บุกที่เราจะมาคือน้ำส้ม คือน้ำส้มสายชูกับไข่ครับ
ครับผมแล้วก็ แก้วหนึ่งใบ
เด้งไป
โอเคครับขั้นตอนในการเท
เคน้ำ
ส้มสายชูลงไปก่อน โอเคบีบครับบีบ ช้าช้าช้า
เวลาเติมน้ำส้มสายชูเข้าไปแล้วครับจากนั้นก็ใส่ไข่เข้าไป
ครับผม โอเค
และดูผลลัพธ์ของไข่ครับแล้วเราจะรอถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง
อ๋อโอเค ดูซิเกิดอะไรขึ้น ก็ดูซิมันเป็นยังไง
มันมีฟองอยู่ที่ไข่ครับ
อ๋อล้อมรอบเลยไหมครับ
อืมไม่ลองลอง
อืมนี่เป็นโซดาเหรอครับ ไม่ใช่นะครับ โอเคเราจะว่าแบบนี้สี่แปดชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่รู้นะโอเคลองดูครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมตอนนี้ไข่เด้งดึงครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว จากนั้นเรามาดูผลลัพธ์ของของไข่ครับ
โอเคนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคหยิบออกมาเลยหยิบช้าๆหยิบช้าๆแล้วมาตั้งไว้ครับ อืมจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
มีบ้าว่ามีมีไข่แตก มีตรงนี้
อืม
สมมุมนี้มัน
ไม่แตกอ๋อไม่ใช่ครับผมโอเคเดี๋ยวไปปอกก่อน ก็เปิดน้ำหน่อยเปิดน้ำหน่อยครับ
ดิ้ง
มาบอก โอ้ เปิดเบาๆหน่อยครับ อืม เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกมันเฉยๆ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปเด้งดึงกัน อ๋อดูแข็งดึงกันฮัลโหลฮัลโหลนี่นี่มาดูหน่อยนี่ ดูดิ โอ้เด้งดึงจริงด้วย เออเบาๆ <laughs> โอเคดึงแล้วดึงแล้ว
เลย
อืมโอเค เด้งดึง
รับได้สมมติใช้ได้
อ่ะลองอีกลูกหนึ่งอีกแก้วหนึ่งดิ
เคมันจะมีแก้วเลย
โอเค
มาดูกันครับดูใครครับดูใคร
นะ
ว้า เปิดน้ำเปล่าๆเข้าวะ
อืม โอเค
อ่ะเออค่อยของกันหน่อย
แมวเลยเอาก็ต้องจับดูหน่อย
นี่
ใส่กิ๊ก อืมโอเค
คราวนี้ไปดูกันครับ
ครับ
เอาไข่ไปใส่ อีกฟองหนึ่ง อ่ะสวัสดีเพื่อน นี่ครับนี่ครับ
อื ม
มันก็จะมีสองลูกแล้ว
อันนี้เราใช้น้ำส้มสายชูคนละยี่ห้อกันพอสลอกับน้ำสายชูธรรมดาใช่ไหมครับ
ดูดูดูสีครับมันแตกต่างกันมาก
อ๋อ โอเคลองลองเด้งดึง ลองลองเด้งดึงปล่อยปล่อยเอออีกครั้งหนึ่ง โอเคเรียบร้อย
อันนี้เด้งดึงกว่าสุด
ครับการเรียกลองเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับบ๊ายบาย